เอา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ เอา ย้ำออกพ่อ ย้ำออก บัดนี้ย้ำออก หนีไป
เดี๋ยวบอกพี่น้องก่อนว่าที่ทำแบบนี้เพราะอะไร
เพราะไม่ให้เล่นมือถือ กลัว
จะเล่นมือถือ
ถ้าคนเล่นมือถือก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้
มาจำไว้เนี่ยจะเป็นเหมือนพ่อ จะเป็นเหมือนพ่อนะพี่น้องเนาะ
เอาลูกกูย่านเด้ ตีนกูถีบไปนี่ได้บัดนี้ เออ ไม่ อ๋อ โอเค นั่งเฉยๆ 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 เอาบัดนี้ ข้อยสิมา ข้อยเห็นคอมเมนต์เม้นมาดอก ข้อยสิตอบคอมเมนต์ FC นี่แหละ เพิ่นว่าสาวมล เจ้าคือบ่เอาน้อง เอาลูกเจ้าไปโรงเรียนพิเศษ ครูเขาจังสิได้สอน จังสิได้อันโน่นนี่นั่นนะ พวกข้อยก็อ่านมั่วๆ พี่น้องเอ้ย เออ คือบ่เอาไปโรงเรียนพิเศษซะ เขาก็เลยสิว่า เอาไปโรงเรียนพิเศษแล้ว แต่ว่าคุณครูเพิ่นบอกว่า น้องมะนาวน่ะ ลาวก็บ่ได้ถึงขั้นว่าสิบ่รู้เรื่องเลย ถามว่าน้องมะนาวยังเป็นเด็กน้อยพิเศษบ่ เขาก็ยังว่าเป็นพิเศษอยู่ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นกับว่าจะไม่รู้เรื่องเลย ก็เลยไม่อยากให้ไปอยู่ในจุดจุดนั้น ถ้าอยู่ในจุดจุดนั้น น้องเขาก็จะเรียกอะไร เขาเรียกอะไร
เลียนแบบ
เลียนแบบกัน เวลาน้องกรี๊ดกร๊าด เขาก็กรี๊ดกร๊าดแบบนี้พี่น้องเข้าใจบ่ เวลาน้องคลาน เขาก็จะคลาน เออ
เลียนแบบพฤติกรรม
เวลาน้องพูด ก็จะพูดแบบนั้น ก็เลยคุณครูก็เลยผลักดันออกมาให้อยู่โรงเรียนปกติ ซึ่งโรงเรียนปกติก็ไม่ใช่ว่าจะรับทุกคน เขาก็จะมีโควต้าปีหนึ่งสองคน หรือปีละสามคน แต่ในโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อ แต่น้องมะนาวมันบังเอิญมันได้อะพี่น้องคะ บังเอิญมันได้ ก็เลยได้เข้าไปอยู่ในจุดจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ บางทีน่ะโรงเรียนรัฐบาล เพิ่นก็บ่ได้รับเด็กน้อยพิเศษก็มีพี่น้อง ต้องเข้าใจเนาะ แต่โรงเรียนเอกชนเพิ่นก็รับให้อยู่
ไปเข้าห้องไปดูปะ มากับพ่อแล้ว
เอา ก็ไม่อยากไป
เขา
เขากลัวเธอ เออ ก็เธอทำหน้าแบบนั้น ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัว อยู่กับแม่นี่แหละ เข้าใจเนาะ สิ่งที่ข่อยเว้านั่น จริงๆ ใจจริงข่อยก็อยากให้ลูกข่อยอยู่โรงเรียนพิเศษอะไร แต่คุณครูบอกว่าไม่ได้นะ คุณแม่ต้องผลักดันน้องออกไป ถ้าจะให้น้องอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้ เออ เพราะน้องมะนาวเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ คือเขาก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ น้องมะนาวนะ เข้าใจบ่ คือกินข้าวไม่ต้องป้อนแบบเนี้ย เออ ถ้าไปโรงเรียนเขาจะกินเองนะคะ ทุกคนค่ะ เออ เขาบ่ได้ให้ป้อนคืออยู่ในเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ต้องเข้าใจ คนออกมาตอบคำถาม FC ที่ถามมา ข่อยใจจริงข่อยกับผัวข่อยก็อยากว่า เออ ให้มะนาวอยู่โรงเรียนพิเศษก็ดีคือกัน เพราะว่าโรงเรียนพิเศษเพิ่นก็สอนหนังสือคือกันพี่น้อง แต่ว่าอาจจะบ่ได้เข้มงวดคือโรงเรียนปกติเนาะพี่น้อง ถ้าโรงเรียนปกติเพิ่นก็จะเข้มงวดหน่อยในการเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เออ พี่น้องเข้าใจเด้อ เพื่อเอาออกมานี่ก็เพราะคุณครูผลักดันให้ออก ก็เลยต้องออกพี่น้อง เพิ่นให้ออกไปที่ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เออ บ่อยากให้อยู่ที่เก่าที่เดิมอะ ประมาณทำนองนั้นนะคะ กินไหม กินไหมคะนี่ข้าวเม่า ข้าวเม่าไอ้แท้ๆ ได้ข้าวเม่าเนี่ยนะ ซื้อข้าวเม่ามา พ่อเอาถ้วยมาให้หน่อย <coughs> ไปล้างออกแล้วเว้ย พ่อคันที่ถอนเครื่องสำอางข่อยระเบิด แต่เจ้าเอาไปเฮ็ดเล่นคือพี่บ้าพี่บอ
เจ้าหยังก่อน
ไปเอาถ้วยมาใส่ข้าวเม่า เอาบ่วงมานำเด้อ บ่วง
ก็กินข้าวกับลูกสาว
กินแล้วแหล้ว ข้าวเม่าอะไรไม่หวาน เขาไม่ใส่น้ำตาลค่ะ แต่ว่าไอขนาดนั้น พอ
เอ้ย พ่อหายแล้ว
นี่ได้แนวกินในซุปหน่อไม้กับแจ่วบอง
ยังขิงฮ้อนอยู่เลย
ปลาค่อขยะกัน ทาเกลือย่างแล้วนะ อบแล้วนะ ปลาค่อน้อย กินแล้วนะ ข้อยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวอะไรนะ
เออ เอาไว้
อยากกินหยังก็
เอาไปกินแจ่วบอง กินซุปหน่อไม้แล้วก็แล้ว
หากินโลด ข้อยบ่อยากอันนั้น ข้อยอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
มันยังเฮ็ดอยู่
คือว่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจข่อยเด้อ บ้านบ่มีหยังดอก ข่อยเอามาตอกแค่นี้แหละ มันน่าบ่ได้ถึงขั้นว่าสิเป็นเด็กน้อยที่บ่รู้เรื่องเลย
แล้วเสื้อผ้ากองนั่นคืออะไรอะ
อะไร
เสื้อผ้า
ตรงไหน
เอาไง
มันตกลงแล้ว เสื้อผ้าซักแล้ว
มันนั่น ลมมันก็หลุดลงมา
เรากินไหมคะนี่ กินไหมข้าวเม่า
เอาทิ้งไว้
เออ แล้วก็ถามมาว่า คุณหนูนี่ทำไมต้องเอาผ้าพันคอแบบนี้ตลอดเลยเหรอ คุณหนูว่าซั่น อ๋อ พอดีคุณหนูลูกดิฉันน่ะ
พัดลมแค่หนามือ
เป็นหยังก็ พอดีคุณหนูน่ะ มีน้ำมูกไหล ก็เลยต้องเอาผ้าพันคอแบบนี้ เวลาน้ำมูกมันไหลมันย้อยแล้วเขาก็เช็ดพี่น้อง และอีกอย่างนางก็ชอบกัดคอเสื้อ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยให้อ่ะ กัดลงไป เอ้ยนะ
อิหยังวะนี่ บ่ค่อยเก็บขยะ
ย่านเพียงนี้ย่าน
เออ
เก็บของเข้าตู้
ค่อยเก็บของอย่างนี้
ย่านบ่คือเนาะ ย่านมากเลยจ้ะ บ่ได้ออกจากตักเขาเลย อยู่แต่นี่เนาะ ให้ตักใหญ่ค่ะ มันน่าใหญ่นะ ให้แม่อุ้มตลอดเลย แม่ก็เมื่อยนะ เจ็บแอวอยู่นะ ไอ้ป้าลุงไงหันใช่บ่ เขาเมาไฟไหม้หม้อวะเนี่ย คือเหม็น เหม็น เหม็นควันไฟเดียว เหม็น เหม็นไฟไหม้หม้อ ข้าวเม่า แซ่บจังเลย แซ่บจังเลย แซ่บจังเลยก็แซ่บจัง แซ่บเลย แซ่บจัง ป้าลุงก็เข้าใจเรื่องนะ ว่าหนูก็ไปโรงเรียนปกติได้เหมือนกัน ถึงหนูจะไม่เก่งเหมือนเพื่อน แต่หนูก็สามารถอ่านได้เหมือนเพื่อนนะคะ คุณครูให้อ่านอะไรหนูก็อ่านได้อยู่ ใช่ไหมลูก เก่งนะเนี่ย เอ้า ไหนนิ้วชี้นิ้วโป้อยู่ไหน ไหนนิ้วโป้อยู่ไหน นิ้วโป้นิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วโป้นิ้วชี้ อ่ะ มาแม่ทดสอบก่อน เอานิ้วอะไรนี่ เอาทดสอบก่อน บ่สนใจแล้วพี่น้อง ไปละ ไปปะ อาบน้ำมาอาบน้ำ คุณหนูทำไมต้องเอาผ้าพันคอตลอดเลยพี่น้อง พี่น้อง เรื่องบ่เป็นเรื่องเขาเว้าแบบนี้เขาเว้า ก็เด็กน้อยเป็นหวัดเนาะ จักสิว่าแนวใดเนาะ สิได้เอาคอเสื้อซะบ่เช็ด ขี้มูกย้อยเอาคอเสื้อซะบ่เช็ด เช็ดจังซี่ซะบ่ มันสิงามบ่ล่ะ ข้อยบ่ได้นะ เสื้อคอลูกข้อยเปื้อนดำๆ บ่ได้นะ บ่ให้มันดำนะ เก่าก็ซ่างมัน คะแนนเฮาซักตลอด เสื้อผ้าอย่าให้มันเหม็น อย่าให้มันกุย แต่เช้ามานี่สามชุดแล้วมานานะ ซักแต่ผ้าข้อยนะ สองมื้อซัก สองมื้อซัก ครับ มันกินข้าวคือกัน ผัวเมียจะแม่นขี้คร้านคักว่ะ กินข้าวก็บ่มีแนวฮองว่าซั่น เขาเฮ็ดคน เขาคนมักง่าย เขาคนง่ายๆ คนมักง่ายก็แม่น คือเขากินอะไรเขาก็กินไป เฮ็ดอะไรเขาก็เฮ็ดไป คนง่ายๆ กับคนมักง่ายมันก็แตกต่างกัน ข้อยนะหนึ่งก็ยอมรับอยู่ว่าเป็นคนมักง่าย อะไรที่ทำแล้วมันเสร็จเสร็จไปก็คือเสร็จ บ่ได้พิถีพิถัน พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮากินแต่ครอบครัวเฮา ถ้าเฮาไปอยู่เฮา
เฮาเฮ็ดดีก็มี เฮาเฮ็ดแบบธรรมชาติก็มี
ต้อง บางเทื่อก็ ถ้าเฮาไปกินข้างนอก เฮาก็อาจจะเจียมโตแหน่จักหน่อยเนาะ ไปกินข้าวร่วมกับคนอื่น จะน้อยนักพี่น้อง ข้อยจะกินข้าวร่วมกับคน บ่ค่อยมี นานๆ จะมีที นอกจากกินกับพ่อกับแม่ ญาติพี่น้องแค่นั้นแหละ ข้าวเม่าเหม็นควันไฟ 20 บาท ซื้ออยู่นาแก ตลาดนาแกอาหารถูกเด้อพี่น้องเด้อ ถูกอยู่ แต่ว่า ตั้งไปหาขี่รถเลาะเล่นเนี่ยนะ หาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง อยู่แต่มุกหลายกะเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลาะเบิ่ง อยากไปตลาดอันนั้น ยามคันเราเคยไปอยู่นะ ตลาดท่าอุเทนน่ะ อยากไป อยากไป มีโอกาสต้องได้ไปพี่น้อง ตลาดนัดท่าอุเทนบ่ ที่มีทุกวันหยัง วันจันทร์บ่หรือวันพฤหัส ถ้าไปท่าอุเทนต้องไปนอนพุ้น ยามมื้อเช้าแล้วไปแต่เช้า
ไกลเนาะ
เออ อยู่นครพนมพุ้นละ เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงสิได้ลาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ข้อยก็สิไปหาอาบน้ำอาบใน พาลูกข้อยอาบน้ำ นอนคือสิบ่ได้นอนง่ายแล้ว มานาหาหลับเบิดมื้อเลย มื้อนี้หาหลับในรถ ไปบ่ได้เห็นหยังหลับ สิไปไหว้พระมันก็ สาธุ จะให้บาปให้กรรมพี่น้อง เฮาบ่ได้ไหว้เพิ่น ลูกหลับในรถ ก็เลยบ่ได้ลงไหว้ มีแต่ขี่รถผ่านแล้วก็ยกมือไหว้เอา พระธาตุ มื้อนี้บ่แม่นวันพระวันศีลนี่บ่มื้อนี้ค่ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย